ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอพบกัมมันดาท่านพุทธบริษัทเรื่องพระมหาชนกคงไม่พลาดท่าเหมือนเมื่อวันก่อนความจริงเมื่อวันก่อนเข้าใจว่าจะเป็นเล่าเรื่องสุวรรณสามยุเรหาเหตุต้นเหตุของสุวรรณสามมาเนื่องในความกตัญญูรู้คน แต่บางเอิญมือไม่ดีเอาเรื่องสุวนสามไปวางไว้ที่ไหนก็ไม่ทราบความมาได้เป็นมหาชนกตอนเล่ามาเด่นดูหนังสือเพลินไปแต่ก็ไม่เป็นไรต้องขอภยัยแล้วก็ดีเหมือนกันจะได้ทราบว่าคนที่มีความดีมีความกตออัญญูกตเวทีพระพุทธเจ้าสรรเสริญยังไง พระเล่าเรื่องต่อไปว่าท่านพระราชาองค์ใหม่คือกลายเป็นคนหูเบาแต่จะมาคิดว่าหูหนักแกหนักเพราะอะไรหนักเพราะฟังคำประจบสอบพอฟังฟังคำยุแยงแต่แข็งแสแก้เก็บเอาไว้ามากๆหูมันก็หนักแต่หูเบาจริงๆมันต้องหูไม่รับ คำไปจบซอบพอไม่รับการสรรเสริญเยินยออย่างนี้เรียกว่าหูเบาอย่างหูพระอรหันต์เช่นเดียวกับหูของพระอรหันหรือว่าหูของพระพุทธรูปอย่างนี้หูท่านเบาไม่มีขี้หูคือไม่มีของเหลวในหูเอามาคุยกันต่อไปดีกว่าเรื่องมันจะยืดคนพูดมากจะมันลำบาก เพราะนั้นว่าท่านกล่าวตอบไปว่าตามธรรมดาของโลกย่อมจะมอีอย่างนี้ตลอดการคือผู้ที่ทรงอำนาจวาสนานี่กับความเป็นคนหูเบามันจะเป็นของคู่กันคือหมายความถ้ามีอำนาจวาสนานมาขึ้นมาก็มีคนยกยอปอปั้นยกแบบนั้นยอแบบนี้ ยกบ่อยๆย่ยอบ่อยๆใจมันก็อดไม่ได้นักเข้าแล้วเข้าก็ต้องเชื่อถ้าใครได้เคยอ่านถึงกล่าวว่าถ้าใครได้เคยอ่านสมมติเอานะว่าใครเคยเคยอ่านพงศาวดารจริงก็ดีหรือแม้ว่าประวัติศาสตร์ของทานชาติไทยก็ดี เห็นว่าคนหูเบานี้มักจะทำให้บ้านเมืองพินาศชิบหายอยู่เสมอเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันความจริงคนหัวเบาหรือเมาในอำนาจคนประเภทนี้ทำชาติเมืองพินาศเราจะเห็นได้ตามประวัติศาสตร์ว่าบางทีความมั่นคงของบ้านเรายังไม่มี แต่ว่าเพื่อนบ้านเข้ามาทำให้เรามีสานะเศรษฐกิจพอทรงตัวได้เพราะอาศัยเขาแต่ว่าคุณหูเบาเพราะเพราะมัวเมาในอำนาจกลับแต่เพื่อคนที่เขาช่วยชาติให้มีความมั่นคงออกไปเพราะในสุดไอเราไม่สามารถจะช่วยตัวได้ก็ทำให้คนของคนของประเทศเรา ต้องตกงานตกกายเข้าป่าเข้าดงไม่มีจะกินไม่มีที่จะนอนกันนับเป็นล้านล้านคนนี่ในสมัยโบราณนะที่อาตมาพูดในพูดสมัยโบราณท่านถอยหลังไปหาประวัติศาสตร์ท่านจะพบี่บ้านเรืองหรือบ้านเมืองเราต้องประสบกับความย่อยยับอย่างในสมัยกรงุงศรีอยุธยาเป็นต้น ที่บ้านเมืองของเราต้องพ่ายพังแพ้พังไปทั้งสองครั้งสองผนก็เพราะคนหูเบาเป็นสําคัญแต่ว่าในสมัยรัตนโกสินนีนั้นถ้าเราไม่ลืมกันบ้านเมืองเราก็เกือบจะพินาศไปเพราะกลุคคนบางคนที่มีหมหูเบาแล้วก็เมาในอำนาจท่านนองตนว่าเป็นคนพิเศษเป็นคนดี แต่เนื้อแท้จริงๆเราเอาอผีเข้ามาครองเมืองกันเวลานี้พระราชอำนาจไม่ได้อยู่ที่พระมหากษัตริย์อำนาจอยู่ที่คนบริหารเราก็พบก,กันมาในสมัยที่เรียกกันว่าประชาธิปไตยบางครั้งเราก็ต้องเรียกกันว่าประชาธิปไตยตายแกไปหมดบ้านเมืองพี่นาศย่อยยับ เงินทองในท้อมประัังก็พินาศไปด้วยแต่ว่าคนพวกนี้ดีเขาจะมีความรู้สึกตัวก็หาไม่ยังเข้าใจว่าตนเป็นคนดีแต่ขออภัยคนประเภทนี้ท่านคงจะตายไปหมดแล้วการที่เอาผีมานินทาก็ไม่เป็นการสมควรแต่ว่าถ้าจะไม่พูดไว้มันก็ไม่ดีเพราะประวัติศาสตร์มีอยู่ ฉะน,น,นั้นในฐานะที่อาตมาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรม,มครูก็ต้องขออภัยท่านที่นำเรื่องที่ไม่สมควรจะพูดมาพูดกันนี่ก็ดีเหมือนกันจะได้เตือนใจบุคคลทั้งหลายที่จะครองเมืองต่อไปถ้ามีอำนาจราชศัก์แล้วก็จงเข้าใจในตัวเองไว้บ้างว่าเราไม่ชอบใจใครที่เขาไทยทำอะไรไว้ ที่มันเป็นทางแห่งความพินาศจ,จงละเว้นการกระทําอย่างนั้นเสียจงคิดว่าอำนาจรัชศาจจกดิ์ยศมีได้แต่การเสื่อมยศย่อมมีถ้าหากว่าการครองราชมุสมมติว่ามีอำนาจวาสนาในการบริหารประเทศข้าท้าเราจะต้องออกก็ออกตามวาระอย่าออกอย่างเขาเฉดมันจะเสียใจภายหลัง เล่าเรื่องนี้กันต่อไปพระเจ้าอุปราชโอราชนกผู้เป็นน้องก็ถูกคนไปจบสอบพอก่าวหากล่าวหาว่าท่านจะเป็นขบถหรือก็ไปฟ้องเข้าเจ้ากรมทิลาว่าพระเจ้าน้องอยาเธอจะทำการขบฏ คิดคดแต่ผู้พี่ชายเพราะเจ้าอุปร,ราชทรงอำนาจในทางเมืองมากพร่อใดท่านี้เพราะว่าพระราชาเนี่ถ้ามีมหาอุปร,ราชมหาอุปร,ราชนี่ก็มีตำแหน่งคล้ายๆกับว่าเป็นเลขารองลงมาถึกอย่างน้อยๆล้วก็พูดกันสมัยปัจจุบันก็มีอำนาจคล้ายๆกับประหลัดกระทรวง ว่าหลักกระทรวงก็คุมงานประจำมาทั้งหมดรัฐมนตรีก็มีแต่นโยบายฉะนั้นมหาปราชมีอำนาจในบ้านเมืองมากจึงมีจึงถูกยุยงแต่แข่งแสะพี่ชายคิดว่าน้องชายจะกระหมดจะกระบดท่านกล่าวว่าในครั้งแรกพระราชาก็ไม่เชื่อ ต่อมาครั้งที่สองครั้งที่สามไอ้เปนลมที่มาพัดาในอากาศที่มาร้ายแรงมีความสําคัญน้อยไม่สามารถไม่สามารถจะทําใจของคนให้ลองลอยไปได้แต่ว่าลมปากที่สําคัญมากเพราะว่าถูกกรอกหูเข้าบ่อยๆใจของคนที่มีกิเลสก็ลังเลเพราะคลายหลายวาระเข้าก็เกิดความเชื่อ เชื่อเขาซะแล้วเชื่อเสียจนลืมว่าผู้ผู้ที่ถูถกกล่าหาว่าจะเป็นขบฏนั้นเป็นน้องของพระองค์ที่คลานตามกันมาแทๆ้ๆแต่ความจริงก็ไม่แน่เหมือนกันนะพี่กับน้องนี่จะถือว่าซื่อสัตย์สุจริตก,กันแท้ๆก็ไม่แน่ถ้าเป็นโดนไอ้เจ้าน้องสารพัดผิดเข้าแล้วก็แย่เหมือนกัน ดีไม่ดีพี่มันก็ฆ่าได้ท่านกล่าวว่าเข้าลักษณะที่เข้าหลักว่าอะไรเสาอันเสาหินแปดสอกตอกเป็นหลักไปมาผลักบ่อยๆเข้าเสายังไหวไม่ความรักระหว่างพี่กับน้องก็ตัดได้ถึงกับใส่ให้จับ สั่งให้จับมาหาปร a รา a ใไปคุมขังไว้ที่แห่งหนึ่งโดยหาความผิดนี่ได้นี่พระราชาแล้วผู้มีอำนาจหูหนักมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่หูเบาหูหนักรับคำติรับคำเตียนร,ร,รับคำยุงยงส่งเสริมกลายเป็นไอ้เท่าสารพัดผิดไปคำอ๋อ ข้อภัยนะเท่าศัพท์นี้ไปชนกับใครข้อภัยโด้วยไม่มีเจตนาเพื่อใช้ใครการใช้ศัพท์ว่าเท่าสารพัดพิษเนี่ยตมาใช้สุดเสม,สม,มอเพราะพิษเจร้ายเป็นราชาผู้ใหญ่ต้องอยู่ในทศพิษราชธรรมแต่การที่มาฟังความคนประจบซอบพรอแบบนี้เขาต้องถือว่าเท่าสารพัดพิษคือมีพิษทุกอย่าง แม้แต่คนดีก็หาทางปราดประหารได้ท่านบอกว่าคนล้มอย่าเพิ่งข้ามทําไมล้มแล้วก็ข้ามได้แต่คนจันไรประเภทนี้แต่ใครล้มอะไรเหยียบเมื่อนั้นเพราะว่าเป็นคนไร้สติไร้ปัญญาไร้าการพิจรารณาซึ่งตรงกันข้ามกับคาสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรงตรัสว่านิสสักระนังสโย ο, คข่ควรเสียก่อนแลวยังทำดีกว่านี่พระราชาผู้เมียม่ายขาดการคข่ควรอย่างนี้ต้องเรียกว่าไอเท่าสารพัดพิษทา่ทานท่านที่น้องไม่มีความผิดคนไม่มีความผิดก็สั่งไปควบคุมกักขังไว้อย่างแข็งแรงต่อมาพระอุปราชถูกควบคุมโดยหาความผิดไม่ได้ ก็เกิดจะหลบหลีกหนีออกไปคิดว่าจะหนีออไปจึงตั้งสตยาที่ฐานว่าเดชะพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตัวข้าพเจ้านี้ไม่ได้คิดร้ายคิดคตทรยศต่อพี่ชายเลยแต่กลับถูกจับคุมขังทำโทษซึ่งหาความผิดมีได้ ถ้าใจเข้าพาเจ้าซื่อสัตว์ตว่อพี่ชายจริงแล้วก็ขอได้โปรดให้โซ่ตรวนนี้จงหลุดออกจากตนตัวอย่างนันนะแล้วประตูคุกก็จงเปิดออกเห้ไปจากเถิดนี่เป็นคำอธิษฐานความจริงถ้อยคำแบบนี้บางทีคนปัจจุบันเขาจะหาว่าเพอ้อเกินไป แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศา,าสนาทรงตัดก็คงจะจริงความจริงคำอธิฐานนี้มีผลสำหรับคนดีเท่านั้นแต่คนเลวไม่ไม,ไม่ไม่มีทางเป็นนั้นว่าท่านโอระชน,นกท่านเป็นคนดีทัมเฮาประาดนี่นะท่านเป็นคนดีานนนดอาศัยพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองมีหรือเปล่าก็ไม่รู้พระเสื้อเมืองพระกางเกงเมือง ก็เป็นนั้นว่าเวลานี้ที่เราเรียกกันว่าพระสยามเทวาธิราชด้วยอำนาจวาจาคือได้น่ายความเสื่อสัตะ์รจริสุจริตความเป็นคนดีพอสิ้นคำม,มดีฐานเท่านั้นด้วยน่ายความสุจริตของท่านพระมหาอุปราชบรรดาเครื่องจองจำทั้งหลายก็หลุดออกจากบอพระวรากายของพระองค์ ประตูเรือนจำเขาเปิดแบบอัศจรรย์มันท่านมหาอุปราชก็เลยหนียอาไปได้จากนั้นก็ไปซุ่มซ่อนในตามชายแดนดูไม่ได้แล้วสิ <c oughs> ขืนอยู่ยังไงเขาขังแล้วก็ปล่อยหนีเอาไปเขาก็ตามฆ่าต่อมาบรรดาพวกคนลเมืองได้ทราบข่าวว่าพระอุปราชหนีออกมาจากคุกได้แล้ว แล้วเขาเขาก็เห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้เชื่อถือไม่ได้ครอบแต่คนประจบสอบรอไม่มีการทรงธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานั้นท่านพระมหาอุปราชเป็นคนบริหารประเทศแทนพระราชาเป็นผู้สั่งแทงเข้าถึงคน มันดาประชาชนมีความรักมีความเคารพเพราะท่านเป็นคนเป็นผู้ทรงธรรมมีน้ำใจดีอบอ้อมอารีแต่อคนไม่ล้างผลาญเงินในท้องพระครังไม่ใช่ว่ามีอำนาจแล้วก็จัดสรรเงินเอาไปล้างผลาญกินกันแบ่งกันอย่างสมมติว่า ใอ้ใครที่เขาไม่ขาดทุนก็บอกเขาขาดทุนจะเอาเงินไปเกือกคุณแต่แบ่งเข้ากระเป๋าซะบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นเมื่อบรรดาประชาชนเห็นว่าพระราชานี่คบไม่ได้เชื่อคนประจบสอกอแม้แต่น้องในไส้เช่นพระมหาอุปร,ราชซึ่งเป็นคนดีก็สามารถจะก็ยังจับเอาไปฆ่าเอาไปขังเสีย แล้วก็ถ้าคนอย่างเราล่ะคนดีอย่างนั้นน้องชายท่านคิดฆ่าได้แลคนอย่างเราท่านก็อาจจะฆ่าได้เหมือนกันคิดอย่างนั้นเพราะอาศัยความรักในพระมหาอุปราชมาก่อนเห็นว่าท่านทรงความยุติธรรมยึงได้พากันไปเข้าไปเฝ้าและไปสมัครสมัครเป็นพักเป็นพวกพระเจ้าอุปราชเป็นมากยู่ไเป็นจำนวนมาก เมื่อพระมาหาอุปราได้ไพร่ผลมากตอนนี้คนมากขึ้นแล้วทีตอนนี้พระเจ้าแผ่นดินไม่กล้าส่งคนติดตามเช่นแล้วในตอนก่อนส่งคนติดตามแ้วแท่งหน,นีไปไกลไม่พบตอนนี้ปรากฏว่าพระมาหาอุปรามีคนมากจัดเป็นกําลังกองทัพไ้เต็มที่แล้วพระเจ้าแผ่นดินไม่กล้าตาม เพราะว่ากลัวจะเกิดสึกสงครามขึ้นกลางเมืองด้วยทราบดีว่าถ้าส่งคนออกไปจับพระมหาอุปราชก็จะต้องสูก้ก็เลยทำใจดีไม่ติดตามให้ใจดีตอนนี้ใจดีเพราะกลัวไม่ใจดีเพราะอุเบกขาแล้วไม่ได้ใจดีเพราะเมตตาสำหรับพระมหาอุปราช มารวบรวมไพ่ผลได้พอสมงคนแล้วก็คิดว่าในสมัยครั้งก่อนเราเสื้อสั์สุจริตก,กับพี่ชายแต่ก็ถูกพี่ชายหาว่าเราเป็นขบฏจับมาคุมขังจะต้องทำจนถึงต้องทำสัตยาธิฐานจึงได้หลุดออกมาได้ตอนนี้ไปเราจะต้องทำความชั่วตอบแทนพี่ชายสิบ้าง ความจริงจะหาว่าท่านชั่วก็ไม่ได้หลังจากที่พระมหาอุปราชต้องถูกขังและพค่นอำนาจไปบรรดาเจ้าพวกประจบสอบพอทั้งหลายเหล่านั้นก็เข้าไปขอสิทธิพิเศษในฐานะที่พระราชาทรงโปรดเบียดเบียนบรรดาประชาราชงหลายดีไม่ดีกองทหารตั้งอยู่ตรงนี้ มันก็ยุให้คนให้เลื่อนทหารไปตั้งอยู่ตรงนโน้นเงินในท่อใวคังดินดีก็ออกมาแบ่งกันใช้เสียแบ่งกันกินเสียแล้วเก็บภาษีก่อนรัศดรไม่นับในที่สุดก็เบียดเบียนประชาชนหลายพวกพ้องของเขาดีอกดีใจกันร่ำรวยกันมากแต่ถ้าว่าประชาราช์ทั้งหลายหน้าเศร้าไปตามๆกัน นี่ทนไม่ไหวแล้วพากันหนีไปหาพระมหาอุปราชก็ไปเล่าความจริงให้ฟังวเวลานี้ไม่ไหวแล้วบ้านเมืองเต็มไปด้วยความยุคเห็นเพราะคนจังอะไรมันคมเหงน้ำใจสิ่งกันแล้วกันต้องการอะไรอย่างแบบไหนมันเอาทางนั้น แม้แต่บ้านเดอนของใครสถานที่ดใดๆที่เป็นส่วนกลางมันไม่ชอบใจพวกมันเผามันก็ไม่มีความผิดแต่พวกเราทำอะไรขึ้นมาสักนิดมันหาว่ามีความผิดจับไปลงโทษด,ด้วยนานาเหตุนานาประการเป็นอันว่าเมื่อประหาอุปราชทราบเหตุการณ์ดังนั้นก็ตื่นตานใจ สงสารบรรดาประชาชนทั้งหลายว่าโอหนอพี่ชายของเรานี่เป็นพานใชยจริงๆบรรดาราษฎรชายและหญิงได้รับความทุกแบบนี้ทนไม่ได้จึงตัดสินใจว่าถ้าใครคนดีถ้าใครเขาคิดว่าเรานี้เป็นขบฏเราก็ยอมถ้าหากเราก็จะยอมตายเพื่อความสุขของคนหมู่ใหญ่ ยังได้ตัดสินใจว่าถ้ากันถ้าเช่นนั้นเราก็จะต้องขอยึดอำนาจในการปกครองเอาพระราชาวนี้เป็นได้สักแปดเดือน้วไม่ถึงก็ไม่ทราบ <c oughs> เป็นพระราชาได้หน่อยเดียวในหูแววแววเบาๆที่แรกก็หูเบานะักข้านักก็หูหนักก็รับคำพ่อยยอยุโยงส่งเสริม ไม่ทราบว่าเป็นพระราชาครบปีหรือเปล่าเป็นอันว่าพระเจ้าโอรชนกก็รวบรวมพรไพรพลพระมหาอปราชนะมีสะเสบียงอาหารพร้อมแล้วก็ยกกองทัพเข้ามายัางเมืองมิถิลามหานครบรรดาหัวเมืองไรทางรู้ข่าวว่าทัพของพระมหาอุปราชเครื่อนเข้ามาก็ไม่มีใครสู้ จะไปสู้ยังไงก็เกลียดไอ้คนไปจบพระราชาแล้วก็เกลียดพระราชาหูวเบาหาคนสู้ไม่ได้กลับยกพวกไปเข้ากับพระมหาปราชิอีกแทนที่จะสู้ในะยกกำลังผลมีเท่าไรร่วมโดยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเด็กคนแก่ไปเดวกกันหมดอาวุธยุทธภพอุปกรณ์อย่างอื่นไม่มีก็เอา จอบบางเสียมบ้างสากบ้างกระบองบ้างถือไ้เป็นแถวกลายเป็นทัพมาวมาก็มีทั้งคนหนุ่มทั้งคนสาวทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งผู้ชายผู้หญิงกองทัพใหญ่มากเมื่อพระเจ้าโพลชนกก็เลยได้คนมากขึ้นเอาแหมนี่ต้องสื่อเขียนยังไงเนาะเป็นอันว่าพระมหาอุปราชก็เลยได้คนมากขึ้น ทับก็ยกมาได้โดยรวดเร็วเพราะหาคนต้านทานไม่ได้ไม่มีใครทานมีแต่เขาสนับสนุนมาจนกระทั่งถึงชาญเระนครจึงมีสารส่งเข้าไปทารบอี่อีตอนทารบนี่มันนึกถึงพระเจ้ายี่อ้ายเราเจ้ายี่ไนะที่พระราชิีดาตายแล้วสองพี่น้องนี่เกิดแย่งราชสมบัติ ญาตจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่ว่านี่ไม่มีคนที่สามนะถ้ามีสองเท่านั้นแหละพระเจ้าอายโยยีนะมีพระเจ้าสามพญาอยู่ด้วยรบกันไปรบกันมาเลยตายทั้งสองคนพระเจ้าสามพญาไม่ได้เคยคิดว่าจะเป็นพระราชาเลยต้องเป็นพระราชาแต่องค์นี้ไม่อย่างนั้นจึงจึงส่งสายเข้าไปท้าว่าพระเจ้าพี่ ครั้งก่อนหม่อมฉันเคยไม่เคยคิดประทศร้ายแต่พระองค์เลยแต่หม่อมฉันก็ต้องถูกกักขังจองจำทำโทษทั้งๆที่พระเจ้าพี่ไม่ได้พิจรารณาเสียก่อนเชื่อแต่คำคนคนประจบสอฟรอนี่เป็นแบบนี้นาะยคนเชื่อคนประจบซอฟรอนี่สัญญาไม่เป็นสัญญา สัญญากันว่าอย่างไงไม่เป็นสัญญาตามเดิมเป็นพี่เป็นน้องกันแทนที่จะรักกันก็นไปเชื่อคนอื่นยกยอปอปั้นเที่ยวกอดคอกันมาอย่างไงก็ต้องไปอย่างนั้นดีไมด่ดีก็อยากจะเป็นประธานาธิบดีอยากจะเป็นกษัตริย์อยากจะเป็นอะไรต่ออะไรมันก็เยอะแยะว่าโหโ,โลกเวลานี้พิจารณาก็ไม่ไหวไอ้คนประเภทโลก หูเบากนดีโลบโมโทสันประจบซอบพ์อนดีคนประเภทน,นี้ทําให้คนดีบไไันไล่มาเยอะแล้วฉะนั้นท่านที่บริหารบ้านบริหารเมืองเนะี่ยโปรดอย่าลืมอ่านประวัติศาสตร์ตอนที่เข้ามาดีก็จงดีตลอดไปถ้าไม่ดีเมื่อไรก็พังเมื่อนั้น หราะว่าคนพลเมืองท่านหลายทุกคนเขามีน้ำใจเขามีชีวิตจิตใจเขามีความรู้สึกไม่ใช่ตุกตาอย่าคิดว่าพอมีอำนาจวาสนาและจะทำได้ทุกอย่างนั้นบรรลัยมาหลายๆแล้วจำไม่ด้วยเป็นนั้นว่าทางบอกต่อไปว่าที่พระเจ้าพี่เชื่อคำคนประจบสอบเรล่าบัตรนี้หม่อมฉัน จะต้องคิดว่าทุจร้ายเจ้าต่อเจ้าพี่บังละเ่อนตอบเมื่อก่อนนี้หม่อมฉันสุจริตมีความกตันอยู่รุกค,คุณเคารพพระเจ้าพี่เจ้าพี่หาวหม่อมฉันเป็นขบดตอนนี้ก็ต้องขอเป็นกบฏแม่ถ้าจะให้เกิดสงครามก็ขอให้พระเจ้าพี่หมายความถ้าไม่ต้องการให้เกิดสงคราม เขาขอให้พระเจ้าพี่มอบพราชสมบัติให้กหมมฉันเสียแต่โดยดีถ้าไม่ให้ก็จงเร่งเตรียมตัวออกมาชนช้างกหมมฉันในวันรุ่งขึ้นเมื่อเรื่องนี้คล้ายกับเรื่องพระเจ้าไอา้เจ้ายี่พอดีสู้กันตัวต่ตัวเรื่องท้าหารอย่าไปยุ่งเขาไม่ยุ่งเรามันสองคนนี่ เมื่อไม่รักกันในฐานะพี่ในฐานะน้องก็มารบก,กันตัวต่วต,วต,วตัวดีกว่าไหมเก่งจริงๆแม่นี่เจ้าเท่าสารพัดพิษมันจะทํำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราฟังกันต่อไปนะและว้วเวลาอีกสองนาทีเอา้าสองนาทีก็ว่าไปฝ่ายพระเจ้าริธาชนกพอมาถึงตอนนี้เข้าก็ต้องตกบันไดพลอยโจนสิพระเจ้าพี่เนี่ย ยิงคิดว่าเอถ้าเราไม่ยกไปรบกับเขาจะมอบให้มือก็ไม่เป็นเรื่องมันก็ต้องสู้กันสู้ได้หรือไม่ได้ก็จำใจที่ต้องสู้ถือว่าเป็นขัติยะมณะกษัตริย์ต้องมีมานะในฐานะกษัตริย์สู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็สู้ถ้าสู้ได้แล้วก็อยู่ไ,ไปหลายปีถ้าสู้ไม่ได้วันพรุ่งนี้เราตายแน่ เป็นอันว่าเท่าสารพัดพิษตัดสินใจว่าต้องสู้ถ้าไม่สู้เขาจะถือว่าไม่เป็นกษัตริย์แต่ในขนาดเดียวกันนั้นพระองค์ก็ทรงเลียกพระมเหสีมาเวลานั้นพระมเหสีกำลงังทรงตะคันอยู่พระเจ้าริทธาราชาจึงได้ตัดเรียกมาแล้วก็สั่งว่าน้องหญิง ขึ้นเชื่อว่าสงครามแล้วไม่ดีเลยเพราะมีแต่ความพินาศเท่านั้นเหมือนกับการสาดน้ำรดกันย่อมเปียกปอนไปด้วยกันทั้างสองฝ่ายจะชนะฝ่ายเดียวนั้นไม่ได้หมายความว่าการชนะนั่นก็ต้องชนะชนะกันแน่แต่ฝ่ายชนะก็จะต้องมีแผลเทานั้นแม้ายังไม่ตาย พี่จะต้องยกพลออกไปสู้กับเจ้าโปรชนกผูเป็นน้องหากพี่เป็นอะไรไปแล้วก็เจ้าจงพยายามรักษาคันไว้ให้จงดีเจ้าจงคิดถึงลูกของเราไว้มากมาสั่งเสียพระชายาแล้วก็ทรงยกพลออกไปเพื่อจะไปสู้กับน,น้องชายแต่ถ้าว่าก,การจะไปนี่มันกลายเป็นลางสังหรณ์ แต่ด้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นสาวกขององค์สมเด็ดปจปัญินวรวันนี้ยกทัพไปไม่ได้ประตูเมืองเปิดไม่ทันเพราะอะไรเพราะว่าเวลาหมดเสร็จแล้วต้องขอลาก,ก่อนขอความสุกสวัสิทิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์พูนผ,ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธสาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี